เติมเงินถึงประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อเดือน
ลืมไปว่ารายการ
อู้
เข็นโดมัน
โอ้โหเป็นยังไงครับ
ถือว่าเป็นเงินที่มหาศาลมาก
ใช่ครับ
แล้ว ผมก็ใช้เบอร์เติมเงินแต่คราวนี้เติมไปแล้วก็ไม่เห็นได้เคยได้โบนัสคืนหรือว่าได้ผลประโยชน์จากไอ้สองสองหมื่นกว่าล้านนี่ฮะต่อเดือน
<laughs> ครับผม
เมาเกินร้อยสวัสดีครับ
ไม่เคยได้คืนแต่ปรากฏว่าคุณยงยศกำลังจะพูดถึงระบบใหม่ที่ ไม่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของคนเลยคุณก็ใช้เบอร์เติมเงินของคุณไป
อ๋อ พี่พี่พยอมเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะกำลังติดสายสัมภาษณ์อยู่ฮะ
ก็ใช้ไปนั่นแหละ ปกติคุณเติมที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสอะไรต่างๆนานาคุณก็ไม่เคยได้เงินคืน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวขอทราบเบอร์
ถูกต้อง
แต่คราวนี้มีระบบเติมเงินใหม่ที่จะให้โบนัสยิ่งเติมยิ่ง
เดี๋ยวโทรกลับพี่ ศูนย์แปด
ใช่
ได้
ศูนย์แปดหนึ่ง
ใช่ครับผม
ยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
หก
อ่าฮะมันเป็น
สองเจ็ดสอง
ขั้นบันไดของเทคโนโลยีครับคุณเคนโด
แปดสาม
ครับ
มันเป็นอีกขั้นหนึ่งละ
สองมากกว่าสองพันสองร้อยล้านนะครับ
เมื่อก่อนเนี้ยเราก็มีความเคยชินในการซื้อบัตรมาเติมเงิน
อ่าครับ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 ผมเดี๋ยวโทรกลับ
ครับ
อ่ามีการที่จะไปเติมตามตู้ออนไลน์ตามร้านเติมมือถือแต่วันนี้เนี่ยเทคโนโลยีที่บริษัท
ครับ ขอบคุณครับ
Top Up to Rich มีเนี่ยนะครับจะเป็นเทคโนโลยีที่สามารถทำให้มือถือของตัวเราเองเนี่ยนะครับ
ครับ
สามารถเติมเงินได้ทุกเครือข่าย
ว้าว
โดยนะฮะโดยไม่สนใจว่าตัวเราเองใช้เครือข่ายอะไร
อืม
แล้วก็ไม่สนใจว่าคนที่เราเติมไปให้เนี่ยใช้เครือข่ายอะไร
เออ
อ่าสุดยอดครับเทคโนโลยีนี้
ฮะ
นะฮะตอนนี้ก็ทางบริษัทก็เอามาออกแบบนะครับออกแบบให้เป็นกิจกรรมกิจกรรมที่คนเติมเงินเนี่ยเพียงแค่มีการเปลี่ยนวิธีการเติมเงินแบบที่คุณเคยชิน
ครับ
มาเป็นวิธีการของ Top Up to Rich
ครับ
ผลประโยชน์ที่เราเคยเป็นแค่ผู้ใช้ธรรมดาที่เติมร้อยหนึ่งได้ค่าโทรมาเก้าสิบห้าบาทหรือว่าเติมร้อยได้ร้อยเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ
มันจะกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามีการใช้โทรศัพท์เติมเงินแต่ผลประโยชน์ส่วนนั้นเราจะได้รับกลับมาด้วย
ว้าว
นะฮะ เพราะบริษัทเนี้ยเขามุ่งเน้นให้บุคคลทั่วไปที่ถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือ
ฮะ
สามารถที่จะเติมเงินได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ครับเรื่องผลประโยชน์นั่นก็น่าสนใจครับ
เอาเอาเอาสักหน่อยได้ไหมฮะว่าผลประโยชน์เนี่ยมันมาจากไหนบ้างเพราะผมก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่รู้ว่าน่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังมากเพราะว่าสำรวจดูละส่วนมากใช้เติมเงินเพราะมันไม่ได้ผูกพันอะไรมากมายและโปรโมชั่นเติมเงินตอนนี้ก็โอ้โหเยอะอ่ะคนก็ใช้เติมเงินซะเยอะอ่ะ
อ่า ใช่ ถูกต้องครับ อ่าใช่ดู โปรโมชั่นดูดีด้วยนะครับช่วงนี้
ครับครับ
นะฮะอ่าตัวของรายได้ที่เราจะได้รับนะครับเอาเป็นคร่าวๆเลย
ฮะ
นะครับสมมุติว่าเรามีการที่ขยายตัวแฟรนไชส์ตรงนี้ออกไปนะครับให้มีแฟรนไชส์กลุ่มคนที่ มีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือแล้วอยากจะเปลี่ยนมาใช้ระบบการเติมเงินแบบ Top Up to Rich
ครับ
ไม่ว่า เครือข่ายของเราทั้งหมดเนี่ยจะมีกี่คนก็ตาม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะมีทั้งหมดกี่คนก็ตามเขามีการเติมเงินผ่านระบบ Top Up to Rich เนี่ย ทุกๆบาทครับทุกๆบาทที่เขาเติมเงิน เราจะมีส่วนแบ่งกลับมาถึงตัวเราเนี่ยสูงสุดรวมแล้วถึง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ว้าว
โดยที่ตัวเราเองไม่ได้เป็นคนเติมให้เขานะครับอย่าลืมนะ
ครับ
เขาเติมของเขาเอง
อ่าแต่ผลประโยชน์มาถึงเรา
ถูกต้องครับ
โอ้ย
มาหาน่าสนใจไหมฮะ
โอ้ย น่าสนแล้วนะเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ไปเปลี่ยนวิถีชีวิตใครเลยอ่ะ
ถูกต้องครับมันไม่ฝืนธรรมชาติเลย
แค่เปลี่ยนจากการ ใช่แค่เปลี่ยนจากการที่คุณไปเติมเงินเคาน์เตอร์เซอร์วิสแล้วไม่เคยได้เงินคืนแล้วคุณไปบอกเรื่องราวดีๆกับเพื่อนของคุณว่าเฮ้ยมาเติมกับ Top Up Tourist เนี่ย คุณก็จะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ซึ่งเคยมีคนตามแล้วประสบความสำเร็จแล้วเยอะด้วย
ใช่ โอ้โหเยอะเยอะมากครับเยอะมากแล้วก็
รายได้เห็นบอกว่าเติมร้อยบางทีได้ล้าน
ใช่ครับมีคนได้ถึงหลักล้านมาแล้ว นะครับ
โอ้ น่าสนน่าสน
ก็ต้องบอกว่า <laughs> คนที่ได้ตรงนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีสี่แขนสองหัวสิบจมูกอะไรนะครับก็เหมือนเราเนี่ยแหละ
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าเขาเริ่มต้นที่จะเข้ามารู้จักกับ Top Up Tourist
ครับ
เริ่มที่จะลองศึกษาอะไรใหม่ๆเนี่ย
ครับ
นะครับโดยที่โอเค เอาความเคยชินเดิมๆทิ้งไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ฮะ ครับ
ศึกษาของใหม่สักสิบนาทียี่สิบนาที
อืม
หลังจากนั้นบริษัทนี้เริ่มต้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีของเราครับเพราะยังเริ่มต้นมาไม่นาน
ครับ ฮะ
นะครับมาถึงวันนี้น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า เดือนละ
แต่ได้รับการจดทะเบียนถูกต้องมี
ถูกต้องตามกฎหมายครับ
หมอเกินร้อยสวัสดีครับ
มีราชการแบบอยู่
มี
ครับ
อ่า
ให้ให้
พี่วัน
ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างอะว่างั้นเถอะ
ใช่ก็คือตรงนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องความถูกกฎหมายเป็นหลักอยู่แล้วฮะ
จะทำอะไรฮะตอบคำถามเลยว่าจะจะขออะไรหลังไมค์
ครับ
ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
ธุรกิจจะอยู่ได้ในในระยะยาวหรือไม่เนี่ยก็คืออยู่ในส่วนของการเสียภาษีที่ถูกต้องด้วย
ได้ได้ฮะเดี๋ยวผมส่ง
ครับครับ
ส่ง message ไปให้เคนโดนะฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนสบายใจเลยครับ
ครับครับ
ซึ่งการลงทุนแฟรนไชส์ของ
อ่าโอเค พี่วันเคยให้เบอร์
Top Up Tourist เนี่ยไม่สูงสามารถคืน
ไว้ยังฮะ เคยขอขอทราบอีกทีฮะ
กำไรได้เร็วที่สุดเนี่ยไม่เกินสองวัน
ครับ
ใช่ครับ
ครับขอทราบอีกที
ใช่ไหมฮะ
นะฮะ
ครับพี่วัน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเองครับถ้าเกิดว่าเราเข้าใจระบบมันแล้วนะฮะ
ขอทราบเบอร์อีกทีครับ
ครับ
ขอทราบเบอร์โทรอ่า
อ่าเราเข้าใจระบบมันเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราเข้ามาเริ่มต้นเริ่มต้นกิจกรรมตรงนี้เนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
นะครับไม่เกินสองวันแต่ละคนได้รับผลประโยชน์กลับคืนหมดและเป็นกำไรเลยนะครับ
แปดนะฮะ
คือหลังจากสองวันที่คุณคิดเริ่มต้นนั่นคือกำไรของชีวิตคุณแล้ว
ขออีกทีครับพี่
ใช่ถูกต้องครับ
อ่าครับขอขออีก
อ่ะผมผมทราบมา
ต้อง
ทีครับพี่ศูนย์
ว่าลงทุนแค่หนึ่งพันบาท
แพงมากไหมครับคุณเคนโดหนึ่งพันบาทเท่านั้นเอง
คือขออภัยเถอะนะฮะบางคนกินเหล้าคืนเดียวก็หมดแล้ว
โอเคครับพี่
<laughs>
ครับครับครับขอบพระคุณ
นะฮะ หลังจาก
ถูกต้อง
ครับ
นั้น
ครับ
คุณยงยศสามารถทำให้คนเหล่านี้คืน
ครับพี่สวัสดีเจ้า
การลงทุนได้ภายในสองวันถ้าเขาเข้าใจ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นคือกำไรที่จะสะสมไปเรื่อยๆตลอดชีวิต
ใช่วันนี้ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นกิจกรรมทางธุรกิจที่น่าสนใจมาก
ครับ
คือหลายๆครั้งเนี่ยเราพยายามมองว่า เออถ้าเกิดเรามีเงินสักล้านสองล้านเราอยากจะเปิดเซเว่นนะเพราะใครๆก็เดินเข้ามาหาเรา
ฮะ ครับ
ใครๆก็มาเติมเงินที่เราเปิดเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็น่าสนใจ
ครับ
อ่าแต่มาวันนี้เนี่ยต้องถามตัวเราเองกันว่าหนึ่งละเรามีเงินขนาดนั้นหรือเปล่า
ฮะ
แล้วจะมีคนมาเติมกับเรามากมายขนาดนั้นหรือเปล่า
อืม
คราวนี้ที่ส่วนตัวผมเองนะครับที่ผมมองว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจเพราะว่า
ครับ
อ่าต้องพูดถึงข่าวอาชญากรรมหลายๆข่าวที่คุณเคนโดได้อ่านอ่านมานะฮะ
ครับครับ
ครับ หลายๆข่าวมันเกิดขึ้นในช่วงจังหวะเวลาที่เรากำลังไปทำธุระบางอย่างข้างนอกตอนกลางคืน
ฮะ
ธุระบางอย่างตรงนั้นเนี่ย บางครั้งเป็นการไปซื้อบัตรเติมเงินหรือไปเติมเงินข้างนอกนะครับ
ครับ ครับ
แต่ด้วยระบบของ Top Up to Rich เนี่ย ลูกสาวผมเงินหมดตอนเที่ยงคืน กำลังโทรคุยเรื่องงานกับเพื่อนอะไรก็ว่ากันไป เงินหมดเที่ยงคืน จะมาขอไปเติมเงินเซเว่นหน้าหมู่บ้าน
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว พ่อนอนอยู่บนที่นอน กด เอส เอ็ม เอส เข้าไปที่ เทคโนโลยีของ Top Up to Rich
ก็เติมให้ลูกสาวได้เลย
ห้าวินาทีครับเงินเข้าลูกสาวทันที
แล้ว แล้วการเติมเงินเนี่ยก็คือเป็นผลประโยชน์ที่มาจากการที่เราขยายแฟรนไชส์ไปเรื่อยๆไม่ใช่เงินตัวเองด้วย
ถูกต้องครับ
เป็นเงินจากโบนัสที่บริษัทเขาให้
ถูกต้อง
ก็เท่ากับว่าเราโทรฟรีอะว่างั้นเถอะ
ใช่ ก็เหมือนกับว่าเราได้ใช้โทรศัพท์ฟรีเลย แล้วก็มีผลประโยชน์กลับมาหาเราอีก
แล้วแล้วไอ้เงินเงินที่เป็นผลประโยชน์เนี่ยก็แปลจากค่าโทรศัพท์มาเป็นค่าบ้านค่ารถโอนเข้าธนาคารอะไรต่างๆนานาได้หมด
นะครับ <laughs> ถูกต้อง
อู้น่าน่าสนใจเดี๋ยวเราคงได้คุยกันอีกนะฮะวันนี้เราคงคุยกันคร่าวๆก่อนส่วนมากใครที่เก็ตแล้วอยากจะร่วมศึกษาธุรกิจตัวนี้นี่นะฮะลงทุนเพียงแค่
ใช่ครับ ดีฮะ
หนึ่งพันบาทคืนเงินภายในสองวันหลังจากนั้นถ้าคุณศึกษาดีๆเนี่ยมันคือกำไรชีวิตของคุณละอ่ะถ้าสนใจโทรนะครับเห็นฝากเบอร์ไว้
หนึ่งพันบาท ใช่แล้ว
ศูนย์ แปด สอง แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก แปด ห้า วันนี้ขอบคุณคุณยงยศนะครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับคุณเคนโด
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณยงยศจันทนเสวีนะครับจาก Top Up Tourist